สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องเฌย์ เหมราชกิ๋นแอ่วม่วนครับพี่น้อง วันนี้เรามีเมนูพิเศษครับผม น้องนางบ้านนาครับผม นี่คือส่วนประกอบส่วนผสม ผักต่างๆครับ ผักแคผักละผักแคบ บะแขว้งครับผม ครับ
จังไอ้โงนเยอะ
ตอนนี้นางเอกของช่องกำลังทำอาหารครับ น้องนางบ้านนาครับลาบคั่วอึ่งสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
ยกมือไหว้ก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้ไหว้จัดงาม ครับ นี่คือน้องนางบ้านนาหรือ ลาบคั่วอึ่งครับ ลาบเพื่อแล้ว วันนี้มามีเลี้ยงผีเขียงนะพี่น้องเพราะว่าเข้าภาษาอยู่ นี่เป็นผักไม้ไส้เขือครับ มีถึงผักแคผักละ ยอดบะขามนี่เอาใส่ที่มันแข็งๆครับเดี๋ยวหลังจาก มันเลือกแล้วเนาะมันละเอียดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปคั่ว ครับ อันนี้ก็เป็น พริกเครื่องแกงเนาะครับเนาะ ก็เป็นพริกเครื่องแกงพื้นบ้านบ้านเฮาครับ ใส่พริกใส่หอม เป็นลักนะครับ ใบบักคูดใส่เครื่องเทศ ตามที่เราเสาะหาได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำ เมนูนะครับ ครับผม นี่นางเอกของเราก็กำลังลาบอยู่ เอาละครับ FC ทุกท่านครับผมตอนนี้พร้อมแล้วครับ ที่จะทำเมนู ลาบคั่วน้องนางบ้านนาครับผม ตั้งหม้อ ใส่น้ำมันเข้าไป นิดหน่อย น้ำมันนี่เป็นน้ำมันพื้นบ้านนะครับเนอะไม่ใช่น้ำมันพืชเป็นน้ำมันหมูครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับสำหรับพริกแกงนะครับผมเราจะใส่พริกแกงลงไปครับ หลังจากที่ใส่น้ำมันแล้วต่อไปพริกแกงครับผม ตากล้องถือให้หน่อยถ่ายในกระทะก็พอไม่ต้องถ่ายพระเอกครับ ขอหน้าเลยเหรอขอหน้าแต่เก่าเนี่ย ครับ ครับตอนนี้พริกขั่วหอมแล้วครับผม เราจะใส่แล้วครับ น้องนางบ้านนา นะ มาเล็กน้อยนะครับ ใช้ไฟประมาณก๋างๆ ครับพี่น้อง ลาบคั่วอึ่ง สูตรเด็ด สูตรดั้งเดิม สูตรพื้นบ้านครับ ครับ หลังจากตี้อึ่งสุกแล้วนะครับ เฮาก็จะใส่ผักเนาะ อันดับแรกเฮาใส่บ่าแขว้งครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าแขว้งนี่จะสุก น่าจะจ๊ากว่าอย่างอื่นเนาะ ก็เลยใส่ก่อน ใส่ไปเลย ครับ สิ่งตี้ขาดบ่ได้ครับผม อันนี้คือช็อตสุดท้ายครับพี่น้อง เขาเรียกว่าลูกโดด ใส่เข้าไปครับ เหมือนตอร์ปิโดเลยพี่น้องเนาะ ครับ อันนี้ใก้จะสุกแล้วเนอะ ใส่ลูกโดดแหมน้อย เสริมความงามหื้อกับเมนูพิเศษวันนี้นะครับ นี่ใก้จะสุกแล้ว แหมน้อยเดียวครับพี่น้อง อย่างสัก 5 นาทีก็สุกแล้วครับ ครับ ต๋อนนี้สุกแล้วครับพี่น้อง แต่เฮาจะปรุงรสด้วยผงนัวครับ ใส่อย่างน้อยครับ เพื่อความอร่อยนะครับ ใส่นักใส่น้อยแล้วแต่ใผมักเนอะพี่น้องเนอะ ครับ หอมพี่น้องเหย เนี่ย ผงนัวใส่เข้าไป อร่อยแน่นอน ลำกว่านี้บ่มีแถมแล้วครับ อันนี้สุดยอดพี่น้องเหย เอ้า มาเนอะพี่น้องเนอะ มาละ กับข้าวพร้อมนะครับ มีคั่วอึ่งนะครับ กับแกล้มมาอย่างก็ ผักแกล้ม
ไหน
ยอดบักกอก ยอดบักกอก ครับผม อันนี้ไอ้ยศครับ ไอ้ยศ ศรีเป็ง สวัสดีก่อน ทางบ้านก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ป้อลาพลเนอะ ป้อลาพล สวัสดีทางบ้านก่อน ครับผม อันนี้ป้อเลี้ยงป๋าทับทิมเนอะ ครับ อันนี้นางเอกของช่องนะครับ
นางเอกของช่องเลย
ครับ เดี๋ยวนางเอกแห่งช่องแห่งคนมาจากกรุงเทพฯ พี่น้อง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยววันนี้เพื่อจะมากิ๋นคั่วเห็ดถอบ ถอบ ถอบ
ถ้าบ่ปอ ครับ มีแหมถ้วย เอาคั่วมานี่ก่อน
แป๋งข้าวแป๊บๆ ครับผมพี่น้อง
ต้องแป๊บครับ อย่างอี้แน่นอน
แล้วก็นุยลงไปครับ นี่ครับผม
เห็นปะ องค์ลงไปนอนก่ะ
องค์ม่วงตี๋นจ๊าง อ้างม้างควายนอน พจน์ตะกรเมืองแป้ แต่ห้ามหิ่งห้อยแพร่เต็มต๋านะครับ
เอา เอา กลับมา กลับไปหน่อย
ลำกว่านี้บ่มีแหมแล้ว ยอดบักกอก อันนี้ส้มหน่อย ลำครับ
มันเนี้ยต้องหอยของเราเนี่ย
อร่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นางเอกของช่องครับผม จื้อน้องหยังก้า
น้องเลค่ะ
มาจากไหนเจ้า
มาจากกรุงเทพ
กรุงเทพฯ นะครับ มาแอ่วบ้านเนาะ มากี่วัน
มา 3 วันค่ะ
3 วัน 14 15 16 เนาะ
แม่นค่ะ
เจ้า บ่ได้มาบ้านเมินหรือยังเจ้า
สอง โอ้ย กี่เดือนละ 6 เดือนแล้ว
6 เดือนแล้ว เกิ่งปี๋แล้วครับผม นี่มีเพื่อนมาด้วย นี่ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านก่อน นี่น้องเน็ตนะครับผม ไม่เห็นหน้าเน็ตเลย แสงไม่พอ
แสงบ่ปอก็ว่า
ครับผม นี่นางเอกคนใหม่ครับ แหมคนนึ่งของเราครับผม น้องเร ธมนวันครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ